สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับรายการ Social so Zap นะฮะอยู่กับผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและแน่นอนครับอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาสวัสดีอาจารย์ครับ
สวัสดีค่ะสวัสดีนะครับ
เรายังค้างกันไว้เมื่อสัปดาห์ที่แล้วครับอาจารย์แหมผมรู้สึกว่าเรื่องนี้เนี่ย
พูดถึงกิ้วกระเทยใช่ไหม
<laughs> ใช่ นะฮะจริงๆแล้วเนี่ยหัวข้อที่เรากำลังคุยกันอยู่นั่นก็คือเก้าสิ่งที่ควรทำโดยที่ไม่ต้องรู้สึกผิดแต่ว่าอาจารย์มีเรื่องราวที่เป็นเรื่องจริงที่มาพูดคุยกันใช่ไหมอาจารย์เอาตรงนี้ก่อนก็ได้ครับ
คือชีวิตของกระเทยหลายคนเนี่ยนะคะการที่จะมีความสุขได้
ครับ อือหือ
มีใครสักคนหนึ่งเนี่ยพร้อมที่จะมาใช้ชีวิตด้วยหรือพร้อมที่จะมาให้ความสุขด้วยเนี่ยนะคะ
ครับ อืม
กระเทยเหล่านั้นเนี่ยจะต้องเป็นสาวเปย์ครับ
โอ้เปย์อย่างเดียวเลย
ก็คือถ้าไม่เปย์ก็อาจจะไม่ได้เลยไง
อือหือ
ทีนี้พอเธอเปย์ให้กับผู้ชาย
ครับ
<coughs> เธอก็จะมีความรู้สึกผิด ดังนั้นเธอจำเป็นต้องเปย์ให้กับพี่น้องพ่อแม่
อืม อ๋อมันก็จะเหมือนกับว่าเอ๊ะไม่ให้ครอบครัวอย่างเงี้ยอะฮะ
ไม่งั้นจะรู้สึกผิดไง <coughs> ทำไมอะกับผู้ชายที่ไม่ใช่ญาติพี่น้องเธอให้ได้
อา
แล้วทำไมน้องเธอให้ไม่ได้ทำไมพี่เธอให้ไม่ได้ทำไมพ่อแม่เธอให้ไม่ได้
อืม
สุดท้ายเนี่ย ก็พี่สังเกตไหม
ครับ
กระเทยหลายคนเป็นคนเลี้ยงดูพ่อแม่นะ
ใช่ครับ ใช่เลยอันนี้
เออคือสมมติมีพี่น้องสามสี่คน
ครับ
<coughs> คนอื่นเขาเป็นชายจริงหญิงแท้แต่งงานไปหมดแล้ว
อือฮึ
เหลือกระเทยนี่แหละ
ครับ
ที่ต้องอยู่เลี้ยงดูพ่อแม่
ใช่
หรือบางทีถ้าเกิดน้องนุ่งจะเรียนหนังสือหนังหา
อือฮึ
ก็กระเทยเนี่ยเป็นคนส่งเรียน
ก็ส่งใช่ครับ
เพราะเธอมีความรู้สึกผิด
อืม
ที่เธอให้เงินผู้ชาย
อืม
เพราะฉะนั้นเมื่อเธอให้เงินผู้ชายได้
ครับ
เธอจะต้องแก้ความรู้สึกผิดดังกล่าวนี้ด้วยการให้เงินน้องให้เงินหลาน
ที่อืมครอบครัวเงี้ยอือฮึ
ให้เงินพ่อแม่ดูแลพ่อแม่
อ๋อ
จึงทำให้กระเทยส่วนใหญ่
ครับ
ถ้ามีโอกาสทำงานหนักแทบทุกคนค่ะ
ใช่ผมเห็นหนักทุกคนนะครับอาจารย์
ทำงานหนักมาก
นี่คนที่รู้จักกันนี่หนักมากผมเห็นโพสต์แบบนอนนิดนอนหน่อย
ไม่เพราะถ้าเกิดว่าทำงานน้อยก็มีรายได้น้อย
อืม
แต่ภาระที่เธอจะต้องทำ
อืม
ด้วยความจำเป็นก็มีด้วยความรู้สึกผิดก็มี
ครับ
อ่ะอย่างเช่นการให้ผู้ชายนี่เป็นความจำเป็น
อืม
เพราะถ้าเกิดไม่ให้มันก็จะไม่มีทางได้มีความสุข
ครับ
แต่ทีนี้เมื่อให้ผู้ชายไปแล้ว
อืม
ก็ต้องแก้ความรู้สึกผิดอันนั้น
อ๋อ
ด้วยการมาดูแลคนในครอบครัว
ครับ
กระเทยจึงต้องทำงานหนักค่ะ
ทำงานหนักมากขึ้นนะครับเพราะว่าผมเชื่อว่าอันนี้เรื่องจริงนะครับก็เพื่อนๆหลายคนก็เป็นจริงๆใช่
อ่าก็พี่ก็คงเห็นนะ กระเทยทำงานหนักจะตาย
ทำงานหนักมากเฮ้ยบางทีผมก็นอนเฮ้ยอืมเพื่อนมันยังไม่นอนอีกอย่างเงี้ยครับอาจารย์อย่างเงี้ย
ไม่เชื่อก็พี่ไปถามท่านทุกคนนะ
อืม
พี่แขกพี่แขกเลี้ยงดูแม่หรือเปล่ารับรองว่าต้องตอบว่าดู
ใช่ พี่แขกดูแม่
เออ
ครับ
พี่เดย์พี่เดย์เป็นคนดูแลหลานหรือเปล่าพี่เดย์จะต้องตอบว่าดู
ดู อ๋อครับ
ใช่ไหมอ่า พี่จอแอน
อย่างงี้นี่เอง
พี่จอแอนดูแลพ่อแม่ไหม ต้องตอบว่าดู
ดู อืม
เป็นอย่างนี้เยอะมาก
อืมนะครับ
เพราะฉะนั้นจึงทำงานหนักเหลือเกิน
<laughs>
เมื่อให้ผู้ชายแล้วจะได้ไม่รู้สึกผิด
ครับ
เพราะได้ให้คนในครอบครัวด้วย
ด้วย เต็มที่นะครับ
ถ้าให้แต่ผู้ชายในครอบครัวไม่ให้รู้สึกผิดแย่เลย
นี่ไงนะครับ มา เรามาเข้าถึงเรื่องนี้นะครับ ที่ทำได้โดยที่ไม่รู้สึกผิดนะครับคุณผู้ชมครับ หลายคนบอกว่า โอ้โฮ เธอแต่งตัวอะไรมาน่ะ โอ้โฮ แต่งตัวอะไรเนี่ย อะไรอย่างเงี้ยนะครับ มั่นใจในการแต่งตัวของตัวเองครับ
แน่นอนสไตล์ใครสไตล์มัน
อ๋อ ครับ
ใช่ไหม
อะฮะ
ก็คือเราเนี่ยเราใช้การแต่งตัวเนี่ยเป็น
อืม
self expression เป็นการแสดงออกถึงตัวตนของเรา
อืม
ใช่ไหมคะ
อ๋อคือมันสามารถบ่งบอกได้เลย อย่างเงี้ยอาจารย์
อ้าวอย่างเช่นพี่แต่งชุดไทยใส่โจงกระเบนเนี่ย
ครับ
ต้องการบอกว่าฉันนิยมไทย
อืม
พอมีคนมาถามอาจารย์ไปไหนเหรอถ่ายหนังถ่ายละครอะไรไปเปล่าฉันมาทำงาน
ครับ อืม อืม
ชุดนี้เลยอะไรอย่างนี้เป็นต้นนะฮะ
ชุดนี้เลยอ๋อครับ ๆ
หรือบางทีพี่แต่งตัวยูนิเซ็ก
อืม
ก็จะได้รู้ไงว่าทำไมเราถึงแต่งตัวยูนิเซ็ก
อืม
เพราะฉะนั้นเวลาที่พี่ไปซื้อของ
ครับ
แล้วพนักงานขายมาเรียกคุณผู้ชายคะ ดูแต่งตัวกันสิ
<laughs> เรียกคุณผู้ชายขึ้นมา
ลักษณะการแต่งตัวนี้ให้คุณผู้ชายเหรอ
วันนี้คุณลุงมาซื้ออะไรคะ อย่างงี้นะ
ตบเลย ตบเลย
<laughs> เออ
โอ้สิ่งที่พี่ทนไม่ได้นี่คือเฮียกับป๋า
<laughs>
เฮียเอาอะไรเฮีย
มีไหมอาจารย์ถามจริงมี
มี
จริงเหรอ? <laughs>
เติมน้ำมันป๋าเติมอะไร
โอ้โฮ <laughs>
ดูชุดก่อนสิ
เต็มแน่นขนาดนี้ <laughs>
คือเราอุตส่าห์แต่งยูนิเซ็กแล้วให้รู้ว่าคืออะไร
ครับ อืม
ยังเรียกเราเฮียเรียกเราป๋าส่วนบางที่ก็สอนพนักงานเอาไว้
ครับ
ให้เรียกลูกค้าเป็นคุณผู้หญิงคุณผู้ชาย
อืม
อีเด็กมันก็เถนตรงก็ถูกสอนมาอย่างนั้นนะเนาะ
ใช่
เจอแต่งตัวยูนิเซ็กมึงจะมาคุณผู้ชายเหรอ
<laughs>
คุณลูกค้าได้ไหมอ่ะ
เออ คุณลูกค้าก็ยังโอเค
มันเป็นกลางๆนะคุณลูกค้า
อืมครับ งี้
วันหนึ่งเนี่ยพี่ไปซื้อของอย่างเงี้ยพี่เจอนะ
ครับ
เขาก็เรียกพี่คุณผู้ชายเนี่ย
ครับ ๆ
นึกในใจกูอยากคืนของทั้งหมดเลย
<chuckles>
คือวันนั้นพี่ไปซื้อของมาจับฉลาก
อืม
ไอ้เด็กคนที่เป็นคนดูแลพี่เนี่ยรู้จักพี่เป็นอย่างดี
ครับ ครับ
พี่ก็บอกพี่อยากจะได้ราคาตั้งแต่ สองพัน ถึง ห้าพัน ใช่ไหม
อืม
แนะนำเธอก็หาพี่มานะพี่บอกเออนี่ใช่เธอก็บอกอาจารย์ไม่ต้องไปไหนอาจารย์ยืนอยู่ตรงนี้เดี๋ยวผมหามาให้ดู
ครับ
ก็ยืนอยู่แล้วก็มีของอยู่สองสามชิ้นที่ได้แล้วแต่มันยังไม่ครบกับจำนวนที่เราจะจับฉลาก
อือฮึ อืม ครับ
ก็มีคนหนึ่งมา
ครับ
คุณผู้ชายมีคนดูแลหรือยังครับ
<laughs> พุ่งเข้ามาเลย อย่างงี้
นึกในใจอยากจะคืนทั้งหมด แต่
เขาอาจจะไม่ ไม่ทราบอะไรงี้
แต่พอดี ชุดนะชุด
<laughs>
ดูชุดหน่อยดูชุดหน่อยนะครับ
ครับ
แต่ไอ้คนนั้นมันดีไงเราก็เลยไม่คืน
อืม
ทีนี้พอตอนไปจ่ายตังค์พี่ก็พูดกับผู้จัดการ
ครับ
บอกผู้จัดการ
อืม
สอนคนให้เรียกว่าลูกค้าสอนลูกน้องให้เรียกลูกค้าเถอะ
อืม
อย่าเรียกลูกคุณผู้หญิงคุณผู้ชายเลยเพราะเดี๋ยวนี้นะมันมีเก้งมีกวางมีกระเทยมีตุ๊ดมีทอมมีดี้เยอะ
ครับ อืม ครับ
พอดีพอดี
ครับ
แคชเชียร์ที่นั่งอยู่ตรงนั้นเนี่ย
อืม
เป็นทอม
อ๋อ
พี่ก็เลยถามบอกน้องอย่างน้องเป็นอย่างเงี้ย
อืม
แล้วถ้ามีคนมาเรียกน้องว่าคุณผู้หญิงน้องจะรู้สึกยังไง เด็กคนนั้นก็ตอบก็ไม่ชอบค่ะ
อืม
พี่เลยพูดกับผู้จัดการเห็นไหม
อืม
ลูกน้องหนูที่เป็นทอมเขายังไม่อยากให้ใครเรียกเขาคุณผู้หญิงเลยแล้วน้องลองคิดดูคนอย่างพี่อยากจะให้คนเรียกคุณผู้ชายไหม
อ๋อ ซึ่งชุดแบบนี้นะ
ใช่
<chuckles>
ใส่ชุดอย่างนี้ยังเรียกคุณผู้ชายเหรอ
แต่คุณลูกค้านี่เพราะสุดเลยนะผมว่า
คุณลูกค้ามันเป็นกลางๆใช่ไหมล่ะเออ
เนาะ อืมครับครับ เพราะฉะนั้นเรามั่นใจเถอะครับ แต่งตัวอะไรก็คือทำให้เรา เราไม่ได้รู้สึกผิดหรอก มั่นใจเราดีกว่า
แล้วช่วยกรุณาสอนเด็กปั๊มด้วยอย่าเรียกใครเฮียอย่าเรียกใครป๋า พี่โดนคำว่าป๋านี่แทบจะเลิกเติมเลยอยากให้น้ำ คือยอมน้ำมันหมดอ่ะ
กดกระจกลง ปื๊ด ป๋าเติม อะไร
ป๋าเติมอะไร ชุดยังดูชุดป๋าเหรอ
จะได้เปิดประตูลงไปยืนเลย
ถ้าบอกซอซอ
<laughs> เอาล่ะ มาถึงเรื่องนี้ครับ ไม่รู้สึกผิดเหมือนกัน ใช้เงินซื้อของที่อยากได้
อันนี้ถ้าเรามีสตังค์นะ
อา ถ้าเรามี
อ่า
อยู่ในความพอดี
คือไอ้การที่เรารู้จักประเมินประมาณตนเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญมาก
ครับ อือฮึ อืม
คืออยากซื้ออะไรที่มันเกินตัวที่ทำให้เราต้องเป็นหนี้เป็นสิน
ครับ
แต่ถ้าเรามีสตุ้งสตังค์พอซื้อแล้วไม่เป็นหนี้เป็นสินซื้อแล้วไม่ลำบาก
อืม ครับ
มันก็ต้องมีการให้รางวัลชีวิตของตัวเองบ้าง
อา เป็นการให้รางวัลชีวิตเนาะ
อ้าวคือคนเราทำงานเหนื่อย
ครับ อืม
แล้วพออยากจะกินเป่าฮื้อสักครั้งหนึ่งก็รู้สึกผิด
อืม
อยากจะกินหูฉลามก็รู้สึกผิด
ครับ
อยากจะซื้อแหวนสักวงอยากจะซื้อสร้อยสักเส้นรู้สึกผิดแล้วจะทำให้เหนื่อยไปทำไม
เออ
ฮะ
ครับใช่
อย่างสมมติพี่เนี่ยนะ ถ้าจากให้พี่ อยู่แบบ สมถะนะคะวันวันละสองร้อยพี่ก็อยู่ได้
นี่ไง
ก็กินข้าวราดแกงอ่ะ
อืมแต่เราทำทุกอย่างแบบเยอะมาก
จบมา
เราไม่นั้น เราก็ควรที่จะใช้ได้ให้รางวัลชีวิตนั่นเองนะครับ
ให้รางวัลเอ อ
เอาล่ะ เดี๋ยวช่วงนี้เราพักกันสักครู่หนึ่งก่อนนะ ช่วงหน้าเรามาพูดคุยแล้วก็สนุกสนานกันต่อกับ Social so Zap ครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือน บางทีก็สองเดือน บางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมย ขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
รวยทองกับมาม่าครับ เปิดรหัสข้างถ้วยลุ้นรวยทอง แค่สแกน คิว อาร์ Code ส่งรหัสผ่านไลน์ก็ลุ้นโชคใหญ่ทองคำแท่งหนัก สิบบาท ทุกเดือนลุ้นทอง หนึ่ง บาท และทุกสัปดาห์ลุ้นจี้ทองคำหรืออื่นๆรวมกว่า สอง ล้านบาท หมดเขต สิบห้า พฤศจิกายนนี้
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมากับรายการ Social so Zap นะฮะเรายังคงอยู่เรื่องของ เก้า สิ่งที่ควรทำโดยไม่ต้องรู้สึกผิดนะครับเมื่อครู่นี้ที่ทิ้งกันไว้ก็คือใช้ซื้อเงินซื้อของที่อยากได้นะฮะก็
อือฮึ
ตามสมควรนะฮะ
ก็อย่างที่พี่บอกไงว่าถ้าสมมติพี่นะ
ครับ
ไม่ให้รางวัลชีวิตตัวเองเลยเนี่ย
อืม
พี่ว่าพี่มีรายได้เดือนละหมื่นพี่อยู่ได้นะ
อือฮึ
เพราะพี่เป็นคนกินอาหารง่ายมาก
ครับ
นะ
อืม
สิ่งที่พี่ชอบมากที่สุดคือข้าวราดแกง
ดีที่สุดเลยเรื่องนี้ครับ
อ่า
ครับ
พี่ชอบกินข้าวราดแกงที่มีกับแกล้มสักอย่างหนึ่งเช่น
ครับ อืม
ข้าวราดแกงกับปลาสลิดข้าวราดแกงกับไข่เค็ม
อ๋อ ครับ
ข้าวราดแกงกับกุนเชียงอะไรอย่างเงี้ย
อืม ครับ
ซึ่งจานหนึ่งมันก็เอาเอาร้านแพงๆก็ห้าสิบบาท
อืม
ถ้าร้านไม่แพงก็สามสิบห้าบาทสี่สิบบาท
อืม
ทำไมพี่จะอยู่ไม่ได้วันละสองร้อยถูกไหม
นะครับใช่
แต่พี่บอกอืมวันนี้อยากจะกินข้าวญี่ปุ่นหน้าปลาไหลอันนี้มันไม่ถูกละ
<chuckles> ใช่ ใช่ ๆนะครับ
วันนี้อยากจะกินปลาหิมะย่างซีอิ๊ว
อืม
วันนี้อยากจะกินเป๋าฮื้อน้ำแดง
ครับ
มันก็ต้องมีวันให้รางวัลชีวิตบ้างใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับใช่ครับ
แต่ถ้าเกิดกินแล้วรู้สึกผิดเนี่ยไม่ไหวแล้วนะคะเออ
อืม จริง ๆเรื่องกินครับ
หรือบางทีก็อยากได้เสื้อยี่ห้อแพงๆรองเท้ายี่ห้อแพงๆบ้าง
อืม สักตัวหนึ่งก็ให้รางวัลชีวิตไปนั่นเองนะครับ
อืม ถูกต้อง
มาถึง ต ข้อต่อไปนะครับ ข้อนี้ผมเชื่อว่า ท่านอาจารย์น่าจะกำลังทำอยู่นะครับ พักสัก พักจาก Social เมื่อรู้สึกหดหู่
จริง
อืม
ที่เขาเรียกว่า digital detox
อ๋อครับๆ
นะฮะก็คือล้างพิษดิจิทัล
อืม
ก็แปลว่าลองไม่ติดตามโซเชียลดูบ้าง
อืม
ทุกวันนี้พี่ไม่ติดตามนะคะอย่างเช่นพี่ไม่ยอมเข้า
ครับ
Twitter เลย
อืม
นะคะ
ครับ
สองพี่เปิดของพี่เป็น private
อืม
เพื่อให้คนที่เข้ามาคุยกับพี่เป็นเพื่อนทั้งนั้น
อืม
ร้อยเรื่องที่คุยกันพี่จะเจอไม่เกินหนึ่งเรื่อง
ครับ อืม
คือประมาณเรื่องเดียวแหละ
นะครับ ครับ
ที่จะมาสวนทางกับพี่
ครับ
นะคะ
อืม
แต่ทีนี้มันก็มีคนใจร้าย
ครับ
มัน capture ที่พี่เขียนเนี่ย
อืม
เอาไปลงใน Twitter
ไปต่อ อ๋อ ครับ
เพื่อให้คนใน Twitter ลุมด่าพี่
อืม
เสร็จแล้วคนที่ไปเจอในคอมพิวเตอร์ก็แคปมาให้พี่ดู
อืม
อาจารย์เขาว่าอาจารย์อย่างเงี้ยอาจารย์ได้ดูแล้วยัง
โอ้โฮสนั่นเลย ครับ
พี่บอกขอความกรุณานะคะ
ครับ
ที่นี้อุตส่าห์เปิดเป็น private แล้วเพื่อไม่ให้ใครมารบกวนดังนั้นใครไปเจออะไรที่อยู่นอกเหนือพื้นที่นี้
อืม ครับ อือฮึ
ไม่ต้องแคปมาให้ดูนะคะเพราะไม่สนใจค่ะ
<chuckles> อืม
แล้วมันจะทำให้เรารู้สึกดีมากกับการที่เรา
มัน ใช่
ไม่ต้องไปยุ่งเกี่ยวกับคนซึ่ง
อืม
เอาไอ้สิ่งที่เป็น toxic มาให้เรา
ครับใช่
อืม
ๆ ถูกต้อง เราก็
เราก็เลยต้องดีท็อก
ใช้ชีวิต อืมเอาออกไปเสียนะครับ
อืม ใช่
มันก็เลยมาถึงข้อนี้ครับ เลิกติดตามผู้คนที่มีแต่พลังลบ หรือว่า unfollow นะครับอาจารย์
อือหือใช่
ก็กดเลย unfollow ไป
คือมือเนี่ยไว้คอยกดบล็อก
<laughs> ครับ
ใครเขียนอะไรเชิงลบมาบล็อกใครเขียนอะไรมาเชิงลบบล็อก
บล็อก อืม
พี่บล็อกหมดนะครับ
ครับ อันนี้คือเราฟังความคิดเห็นผู้อื่นด้วย แต่ว่าเราไม่อยากอ่านที่มันทำให้เราลบ เงี้ยอาจารย์
ไม่เราฟังถ้าเกิดพูดดี
อ๋อ ครับ
อาจารย์ครับเอ่อผมคิดว่ามันน่าจะอย่างนี้หรือเปล่าครับ
ผมคิดว่าเงี้ย อืม
อย่างนี้พี่ฟัง
ครับ
แต่ถ้ามาถึงอีกกระเทยเนี่ยโอเคต่อให้แนะนำดีแค่ไหนเราก็ไม่เอาแล้ว
ป๋า ป๋าว่าไง? <chuckles>
อุ้ยป๋านี่มันยังแค่เป็นการพูดถึงเรื่องของเพศ
ครับ
แต่อีกระเทยอีไดโนเสาร์อีสลิมเนี่ย
เออ <chuckles> ล ลึกเลยเนาะ
โอ้พี่ไม่พี่ไม่ดูเลยค่ะ
อา มันทำให้ชีวิตเราหดหู่ แล้วมันไม่ มันทำให้แบบมัน <tsk> มันทำอะไรลำบะ
เสีย self รู้จักคำว่าเสีย
อืม
self ไหม
รู้จักครับ
นะคะ
อืม
คือสมมติเราเป็นคนที่เคยทำงานดี
ครับ
แต่พอมีคนไม่ชอบขี้หน้าเราขึ้นมาเนี่ย
อืม ครับ
ต่อให้เราทำดีแค่ไหนเขาก็ว่าเราไม่ดี
อืม
ใช่ไหม
เข้าใจได้ครับ
ที่เราเคยภูมิใจว่าเราเป็นคนเก่ง
ครับ
แต่ถ้าเกิดเราเจอคนพวกนี้ด่าเราเนี่ยความเก่งเราไม่เหลือเลย
อืม อืม
จนกระทั่งเราสงสัยเอ๊ะ
ตกลงเรามีไหมเนี่ย?
ตกลงที่เราสอบได้ดีๆนั้นข้อสอบมันไม่มันไม่ valid
<chuckles>
ข้อสอบมันใช้ไม่ได้เหรอเราถึงได้คะแนนดี
อืม อะฮะ
อะไรอย่างเงี้ย
อืม
มันทำให้เราเสีย self นะครับ
เลือกที่จะเสพดีกว่า
โอ้พี่นี่เลือกมากเลย
ครับ
ไม่พี่ถึงได้ไม่ยอมที่จะเปิดบางคนบอกว่าอาจารย์อยากแชร์ข้อความอาจารย์จังเลยอาจารย์เปิดให้แชร์หน่อยได้ไหม
อืม อืม
พี่บอก copy แล้วไป paste เถอะค่ะเพราะว่าพี่จะไม่เปิดเนื่องจากว่าพี่ไม่ต้องการให้คนซึ่งเป็นฝ่ายอื่นเนี่ยเข้ามารบกวน
อืมอือฮึ อืม อืม
เพราะว่าถ้าเมื่อไหร่พี่เจอการรบกวนพี่บล็อกทันที
ครับ อืม นะครับ มันก็ทำให้ชีวิตเราดีขึ้นแหละนะครับ ถ้ามัวเราจะไปอืม
คือจะไปรู้สึกผิดกับการที่เราต้องบล็อกคน
ครับ
นี่อย่าว่าแต่บล็อกเลยนะ
ครับ
คนอย่าว่าแต่บล็อกคนที่ไม่ดีเลยนะ
ครับ
แม้แต่คนดีๆเนี่ยนะคะ
อืม
แต่โพสต์อะไรก็ไม่รู้ที่ไร้สาระพี่ก็บล็อก
อ๋อ
คนที่กินอาหารทุกมื้อแล้วโพสต์ทุกมื้อพี่บล็อกไปหมดแล้ว
อุ๊ย อาหาร แต่อาหารเขาน่าทานนะครับ
มันมากไป
อืม
รายงานเอาเอาเดี๋ยวพี่ไม่ได้บล็อกกลัวเขารู้พี่ unfollow
<chuckles> อ๋อ มันก็ไม่เห็น
พี่ unfollow เออก็คือเราไม่เห็นละ
มันก็ไม่เห็น ครับ
เพราะโอ้โหตกลงกิจวัตรประจำวันที่เธอจะรายงานทุกเรื่องเลยเหรอเก็บไว้เป็นส่วนตัวบ้างได้ไหม
อืม อืม
วันนี้แต่งตัวสวยพาแม่ไปวัดอ่ะโอเคเราก็ได้ดู
อา ๆ แม่ไปวัด
อ่ะแม่ไปวัดเหนื่อยมากเลยเลยแวะกินอาหารร้านนั้นนี่ดูสินี่กินคนเดียวนะ
แล้วไง
โพสอาหารมาไง
อะฮะ
ใช่ไหม
อะฮะ
อ่าแล้วเสร็จแล้ว
อา มาใหม่
เมื่อยมากเลยก็เลยต้องหายาหม่องมาทานี่ก็ยังติดใจลิงอุ้มลูกท้ออยู่ก็ยังใช้ยี่ห้อเดิมมึงนี่มึงจะรายงานทุกส่วนทุกชีวิตเลยเหรอมึงมองข้ามบ้างได้ไหมอะอย่างเงี้ย
อืม เออ
พี่ unfollow นะ
อ๋อ เออ ๆ นะครับ แต่ว่า
คือตอนตอนเรารับคนเข้ามาเนี่ย
ครับ อืม
เราก็ไม่ได้รู้ว่าใครเป็นใครใช่ไหมคะ
ครับผม
เราก็เห็นเขาแอดมาก็แปลว่ามีไมตรีหยิบยื่นมาเราก็ยินดีที่จะรับ
อา อยากจะขอเป็นเพื่อนเรา ครับ
แต่พอรับไปแล้วเราก็เจอสายลมสายลมแสงแดดและสองเราจริงพูดถึงอีพวกสายลมแสงแดดและสองเรา
ครับ
คือไร้สาระอะ
อืม
โพสอะไรก็ไม่รู้ทั้งวี่ทั้งวันเราก็มีความรู้สึกเออโอ้ฉันรับเธอมาแล้วฉันบล็อกเธอก็ดูเหมือนว่าเธอจะรู้ตัวก็ไม่ดี
อืม ครับ
เพราะฉะนั้นฉันไม่บล็อก
อืม
แต่ฉันรำคาญเธอ
Unfollow ดีกว่า ครับ
ฉันขอ unfollow กันแล้วกันอันนี้ก็ถือเป็น
<chuckles>
digital detox อย่างหนึ่งนะในการที่เราจะไม่รับสิ่งต่างๆนานาเหล่านี้ไม่งั้นเราจะได้เรื่องไม่เป็นเรื่อง
ครับอืม ๆ ครับ อืม
ยิ่งเรื่องหนึ่งเนี่ยพี่นะใครส่งมานี่พี่บล็อกเลยนะ
อะฮะ นั่นคือ
เบื้องหลังอาหาร
อ๋อ ที่ทำวิธีการทำอาหารเนี่ย
ก๊อปปี้มันทำให้พี่ไม่อยากกินอะไรตั้งหลายอย่างอ่ะถูกไหม
ก็เนี่ยพริกเอย เขา ก็เขี่ย ๆ ใช้เท้าเขี่ย ๆ
อะไรอย่างเงี้ยสารพัด มีไอ้ซิมไปอยู่ในบ่อผักกาดดอง
ใช่
แล้วต่อไปเราจะกินอีกไหมผักกาดดองนะ เราชอบกินลูกชิ้นปลา
อืม
ลูกชิ้นปลาทำจากงูทะเลแล้วเราจะกินอีกไหมอ่ะใช่ไหม เราชอบกินนักเก็ต
อา
นักเก็ตนี่คือเศษไก่นะ
เศษไก่ อืมบวก
ปั่นจนกระทั่งเป็นเนื้อสีชมพ
รวม ๆ กันอย่างงี้
ู
อืม
ที่แรกอุตส่าห์นึกว่าที่ตรงนี้คือเนื้อที่ไม่มีกระดูก
อืม
อุตส่าห์กินด้วยความดีอกดีใจว่าได้กินเนื้อไม่มีกระดูก
ครับ
ดันเอามาให้ดูอีกว่าหูนี่นะทั้งข้อทั้งอะไรต่างๆปั่นเข้าไปแล้วปั่นจนกระทั่งออกมาเนี่ยเป็นสีชมพูย้อยออกมาแล้วมาปั้นเป็นก้อนแล้วทอด
เทลงไปนี้ อื้อฮือ
แล้วจะได้กินไหม
<chuckles> ห้ามส่ง งี้ห้ามส่ง
โอ้ยถ้าเราถ้าเราตามนะจะบอกให้นะ
ครับ
อีกหน่อยนะเราต้องดายหญ้าหน้าบ้านกินกันนะป้าป่า จริงอะไรก็กินไม่ได้แล้วว่า
หลอนไปหมดงี้นะครับ
มันมีเบื้องหลังการทำที่น่ากลัวมาก
เอาล่ะนะครับ นั่นเป็นเรื่องราวที่เรานำมาพูดคุยกันใน Social so Zap เดี๋ยวเราพักสักครู่หนึ่งก่อนช่วงหน้าช่วงสุดท้ายกับรายการสักครู่เดียวครับ
อยู่บ้านเราโชว์อะไรได้เหรอ โชว์ความชิล โชว์ความกว้างใหญ่ โชว์ความอบอุ่น โชว์วัยรุ่น โชว์ตัววุ่น ใครๆก็อยากโชว์ความสุข ใช่ไหมล่ะ
ความสุขที่ใช่ใกล้แค่ก้าวจาก Property Perfect
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
แม่พาผมมาตั้งแต่ผมอยู่ในผ้าอ้อมเลยอะ บางทีก็หนึ่งเดือนบางทีก็สองเดือนบางทีไม่อยากสึกเกือบหนึ่งปีอะ ปลื้มใจดูจากสีหน้า อาทินาทานาเวรมณี ห้ามขโมยขอให้ทุกคนซื่อสัตย์กันนะครับ
ความซื่อสัตย์เป็นสมบัติของคนดี
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
นี่คือปลากระป๋องซื่อสัตย์ ชิ้นใหญ่ แคลเซียมสูง สูงจริงๆ ซื้อเลยไม่ต้องคิดเยอะ อืม
ตอบทุกความสำเร็จเป็นหนึ่งเดียว สะท้อนตัวตนที่เหนือกว่า All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ
Originality redefined.
สนับสนุนโดย All New Isuzu Mu X เหนือทุกความเชื่อ เหนือทุกความสำเร็จ โยเกิร์ตลิเชส ลดน้ำตาล หวานน้อยลง ลองซะ ดีดี กินแล้วไม่เปลี่ยนใจ Property Perfect
กลับมากับ Social so Zap ในช่วงสุดท้ายครับอาจารย์ในสัปดาห์นี้ฮะ
ก็อยากจะบอกว่าคนเราเนี่ยอย่าอยู่กับ
ครับ
guilt
อืม
อย่าอยู่กับความรู้สึกผิดนะครับ
ความรู้สึกผิดครับ
มีหลายสิ่งหลายอย่างที่เราจำเป็นต้องทำ
อืม
เพื่อให้ตัวเองเนี่ยไม่ต้องระทมทุกข์
ครับ
นะ แต่ถ้าเกิดเราทำอะไรก็ตามที่เราหนีความระทมทุกข์แต่เรากลับรู้สึกผิด
อืม
รู้สึกผิดที่ทำแบบนั้นทำแบบนี้ทั้งๆที่จริงๆเรามันทำแล้วเนี่ยทำให้เราหลีกหนีความระทมทุกข์ได้
อืม
แล้วเราจะรู้สึกผิดมันไปทำไม
ใช่ครับถูกต้องครับ
นะ การที่เราปฏิเสธไม่ให้คนยืมเงินเนี่ยจะรู้สึกผิดไปทำไม
อืม
มันจำเป็นไหมล่ะที่เราจะต้องให้คนยืมเงินอ่ะ
อือฮึ
แต่การที่เราเองเก็บเอาไว้ใช้เองอันนั้นต่างหากที่จำเป็นจะรู้สึกผิดไหม
ใช่ใช่ครับ
หรือเราทำงานหนักแล้วเราต้องให้รางวัลชีวิตตัวเองบ้างเนี่ย
อืม
แล้วเราทำไมเราต้องรู้สึกผิดกับการให้รางวัลตัวเองอ่ะ
อืมถูกต้องครับ
มันถึงเวลาที่เราจะต้องฉลองอ่ะ
ใช่
นะเหนื่อยมาเราก็ต้องเออทำให้เราสบายใจเพราะฉะนั้นอย่าอยู่กับเกลสิ่งอะไรที่เราควรทำเราก็ทำและอย่ารู้สึกผิดกับการที่เราทำในสิ่งที่เราควร
คือเราเหนื่อยมาแล้วเราก็ต้องใช้ครับ อืม อืม นะครับนั่นเป็นข้อคิดที่ฝากกันเอาไว้ในรายการ Social so Zap สำหรับสัปดาห์นี้ผมเชื่อว่าคุณผู้ชมจะได้ความสนุกสนานรวมไปถึงเรื่องราวของสาระและประโยชน์ที่สามารถนำไปใช้จากอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาได้นะครับวันนี้เวลาหมดลงแล้วนะฮะกลับมาเจอกันได้ใหม่ทุกๆเย็นวันพฤหัสบดีนะครับทางรายการ Social so Zap วันนี้ผมจิรัฐวัฒน์ศิริบุตรและอาจารย์เสรีวงษ์มณฑาเราลากันไปก่อนสวัสดีครับ